กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Raja นั่นเองครับ ชื่อด้านหลังเนี่ยก็จำไม่ได้นะว่าชื่ออะไร <laughs> ดูมันผ่านนะครับผมก็เตรียมจะเล่นเกมนี้อยู่แล้วแหละ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าตัวที่ผมเล่นเนี่ยผมโหลดผ่านทางด้านของ เอ็กซ์ เจ็ด Game ไม่ได้ไปโหลดใน Play Store และถามว่าเซิร์ฟเวอร์มันรวมกันไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้มีการไปโหลดใน เอ็กซ์ เจ็ด Game ขอบอกได้เลยนะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยรวมกันเพราะว่าพี่อาร์ตเนี่ยเขาโหลดจาก Google Play Store ส่วนผมเนี่ยโหลดจากผ่านทางด้านของ เอ็กซ์ เจ็ด Game ซึ่งก็สามารถ add เพื่อนได้ปกตินะครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถมาดาวน์โหลดผ่านทาง เอ็กซ์ เจ็ด Game ได้ใช้ ไอ ดี เอ็กซ์ เจ็ด Game ในการล็อกอินเนาะและทีนี้ก็จะมีคำถามใช่ไหมล่ะเอ้าพี่ทำไมเราต้องแบบไปโหลดใน เอ็กซ์ เจ็ด Game มันมีข้อดีอะไร ก็ต้องบอกได้เลยว่า เอ็กซ์ เจ็ด Game มี เอ็กซ์ เจ็ด Game Pass ครับพูดแล้วไม่เห็นภาพใช่ไหมล่ะก่อนที่เราจะไปรีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดถึงทางด้านของ เอ็กซ์ เจ็ด Game Pass ก่อนเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์หลักเลยแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นในตัวนี้ดีกว่ามันจะได้แบบเติมเกมในราคาที่ถูกอ่ะอ่ะถูกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะล็อกอินให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเมื่อผมล็อกอินแล้วเนี่ยก็มาดูที่ตรงนี้ครับ เอ็กซ์ เจ็ด Game Pass ตรงนี้ผมได้มีการเติมเนาะถ้าเกิดว่าใครติดตามผมเนี่ยก็จะได้เห็นว่าผมเติม เอ็กซ์ เจ็ด Game Pass ตัวนี้เพราะว่าเอาไปเล่นเกมบีเทพวันนะแต่ไม่คิดว่าเฮ้ยมันสามารถใช้กับเกมนี้เอาจริงมันสามารถใช้ได้กับทุกเกมนะครับผมที่อยู่ใน เอ็กซ์ เจ็ด Game นั่นแหละ เอ็กซ์ เซเว่น Game แม่งเรียกทั้งสองชื่อ <laughs> อ่ะทีนี้นะครับผมมันจะมีทางด้านของอ่ะเจ็ดวันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความประหยัดเนี่ยเราจะประหยัดไปเท่าไหร่ซึ่งเราจะต้องจ่ายเจ็ดสิบสองบาทและคุณได้วันละหกหยวนนะครับผมหกคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่คูณด้วยเจ็ดนะครับผมจะเท่ากับได้อยู่ที่ประมาณสี่สิบสองหยวนเขาบอกไว้ก่อนนะว่ามันจะมีการแจกเป็นคูปองหกหยวนในทุกวันไอ้หกหยวนเนี่ยทุกคนสามารถเอาไปเติมในเกมได้นะและทีนี้นะครับผมก็เราลองมาคำนวณนะครับผมสี่สิบสองหยวนใช่ไหมสี่สิบสองหยวนก็เท่ากับว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเห็นไหมว่าถูกขึ้นมาเท่าหนึ่งเลยนะครับผมและทีนี้เอาหกนะครับผมหกคูณเท่าไหร่หกคูณสามสิบมันก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมอ่ะหกคูณด้วยสามสิบนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแบบเฮ้ยไม่เอาเจ็ดวันนะครับผมเอาเป็นคุ้มๆไปเลยนะสามสิบวันก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหยวนแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบหยวนคือหนึ่งร้อยแปดสิบหยวนจีนจะเท่ากับแปดร้อยสิบบาทเราจะต้องจ่ายในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจริงๆไม่ถึงนะผมพูดเผื่อๆไว้คุณจะได้คูปองวันละหกหยวนคุณคิดดูโดยรวมสามสิบวันโอ้โหร้านเติมเกมยังให้ขนาดนี้ไม่ได้อะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำการสมัครพาสหรือว่าต่ออายุเป็นครั้งแรกเนี่ยคุณจะได้ห้าสิบหยวนทันทีไอ้ห้าสิบหยวนตรงนี้แหละแล้วก็มาแปลงดูสองร้อยยี่สิบห้าบาทเหมือนกับว่าเราเติมสดๆเลยอะ <laughs> แล้วคุณก็ได้แบบไอ้หกหยวนฟรีในทุกวันโอ้โหนี่แหละข้อดีของ เอ็กซ์ เจ็ด Game ครับและนั่นก็คือสาเหตุครับที่ผมเนี่ยได้มีตัวละครนะครับผมแล้วก็มีตัวสุ่มถึงขนาดนี้นะจากการเติมครั้งแรกเอาอยู่ไหนวะเนี่ยประมาณนี้เลยแล้วก็ตัว meta ของผมเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรที่จะเยอะเอาเป็นว่าผมขึ้นตามนี้ให้กันละกันนะครับผม tier list อันนี้เป็นช่วงเกมเปิดแรกๆนะครับผมสามารถใช้อ้างอิงได้เท่านั้นนะไม่รู้ว่าเราเล่นไปในอนาคตบางตัวเนี่ยมันก็อาจจะมีการขยับขึ้น tier หรือว่าบางตัวที่เก่งอยู่แล้วอาจจะตกลงมาก็ได้นะครับผมแต่ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆเผื่อบางคนเนี่ยกำลังมองหา tier list นะครับผมเป็นยังไงล่ะโหลดผ่าน เอ็กซ์ เซเว่น Game บอกเลยว่าโอ้ เติมถูกจากการที่เราเติม เอ็กซ์ เซเว่น Pass นี่แหละ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบการต่อสู้นะครับผมแล้วก็การจัดทีมกันเลยดีกว่าครับ ทีมเล็กตรงนี้เรากดขึ้นมาหนึ่งทีนะ ซึ่งจะเป็นการจัดทีมไอตัวแรกนะครับผมก็คือตัวละครหลักของเรา อันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของตัวละครที่เราสามารถเปลี่ยนได้สูงสุดถึง สี่ ตัวละครเท่านั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถกดแทนที่แล้วก็เอาไปวางได้เลย แล้วก็ช่องไหนนะครับผมที่เราเนี่ยได้มีการอัพเลเวลแล้ว ต่อให้เราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัวละครแทนที่เข้ามาผมชอบระบบนี้มากเลยปุ๊บเลเวลก็อยู่เท่าเดิมครับ เราไม่จำเป็นจะต้องย่อยนะครับผม แล้วก็เอามาอัพตัวใหม่นะ ซึ่งเราอยากเล่นตัวไหนเราก็สามารถสลับเข้าทีมได้เลยแบบนี้นะครับผม เป็นยังไงโคตรที่จะแจ่มเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต่อไปครับก็คือการสร้างค่ายนะครับผม สร้างค่ายคืออะไรก็คือการจัดทีม จะมีประมาณหน้าหนึ่งนะครับผม แล้วก็กลางแล้วก็แถวหลังนะ จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งด้านหน้าสุดแน่นอนครับว่าเราจะใส่เป็นแท้งนะครับผม ตรงกลางแล้วแต่เราว่าจะใส่กี่ตัวก็ได้ แล้วก็แถวหลังเนี่ยเราจะใส่กี่ตัวก็ได้ และทีนี้เนี่ยเราก็มาดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับผม ไอ้ตรงนี้คืออะไร มันจะมีกล่องให้เราอย่างเช่น สามสิบ สี่สิบ อันใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราสุ่มของได้ มันจะเป็นไอ้พวกเศษตรงนี้แหละ แล้วก็เอามาใส่ช่อง ซึ่งช่องเนี่ยมันจะมีผลกับอ่าไม่ดิ ไอ้ของพวกนี้นะครับผม มันจะมีผลเกี่ยวกับแถว สมมติว่าผมเนี่ยสุ่มได้สีทอง ผมเอามาใส่ตรงนี้ แถวหลังเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นมานะครับผม ตามทางด้านของสีทองเนาะ อย่างเช่นผมจะสุ่มให้ดู สามสิบ ครั้งไปเลย ปุ๊บ โอเค กดแทนที่ไปนะอันนี้ก็จะใส่ครับผม ถ้าเกิดว่าพลังเยอะแนะนำให้ติ๊กถูกตรงนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าพลังมันน้อยแบบนี้เราไม่ต้องแทนที่ครับ เรากดแยกไปเลยนะครับผม ตัวไหนที่มันพลังเยอะเราก็จะกดแทนที่ครับ นี่เห็นไหม ทีนี้พลังนะครับผมแต่ละแถวของเราก็จะมีการเพิ่มขึ้นแล้ว เอาจริงๆเนี่ยการจัดแถวอยู่ยังไงนะครับผม ตัวแท้งอยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว ส่วนตัว damage เนี่ยแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะเอาเป็นแถวกลางหรือว่าจะเป็นทางด้านของแถวหลังก็ได้ ให้ทุกคนเนี่ยอิงจากทางด้านของพลังโจมตีที่มันจะมีการบวกขึ้นนะ จริงๆตรงนี้เห็นไหมว่าแถวกลางเนี่ยมีบวกเยอะกว่าอีกพลังโจมตีประมาณนี้ครับ หรือว่าทุกคนจะแยกกันก็ได้ บางตัวแบบโจมตีตามพลังป้องกัน หรือว่าฟื้นฟูตาม เอช พี อะไรเงี้ย ทุกคนก็ใส่ช่องตามที่เราได้ของมา ในหน้านี้เนี่ยก็มีเปลี่ยนตัวละครด้วยแทนที่นะครับผม แล้วก็ต่อไปครับนั่นก็คือทางด้านของอาชีพ อาชีพตรงนี้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้ เช่นผมจะเปลี่ยนอาชีพเป็นตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ให้ทุกคนเนี่ยกดไปรับแล้วก็ไปปลดคลาสอาชีพนะ ให้เหมือนกับทางด้านของ Solo Leveling นั่นแหละ ทำภารกิจมันก็จะมีการเปลี่ยนอาชีพ ตัวละครหลักของเราเนาะ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นทางด้านของตัวละครอื่นได้เนาะ อันนี้เป็นแท้งนะครับผม ผมก็จะกลับเป็นอาชีพเดิมก็แล้วกัน เป็นทางด้านของสายโจมตีหมู่แบบนี้ แล้วก็ต่อไปครับ นั่นคืออาวุธนะครับผม เป็นอาวุธที่เราเนี่ยสามารถกดเล่นเองได้ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะแบบเป็นรูปแบบการเล่นอัตโนมัติอะ สิ่งที่เราจะกดได้ก็คือตัวนี้แหละนะครับผม มันจะมีการสุ่มการให้ พูดแล้วไม่เห็นภาพ เอาเป็นว่าคุณมีอุปกรณ์อะไรดีๆนะครับผมก็ใส่เข้าไปกันแล้วกัน ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเรียก อาร์ พี จี เรียกขีปนาวุธลงมานะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันดีกว่านะครับผมว่ารูปแบบ gameplay เนี่ยจะเป็นประมาณไหนเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงนี้กันดีกว่า ตรงด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นทางด้านของธาตุนะครับผม เราก็เก็บสะสมอาวุธพวกนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็จะมีการปลดให้เนาะ ซึ่งธาตุทำยังไงถึงจะใช้ได้นะครับผม ก็คือ เวลาเราแบบเนี่ยได้การ์ดพวกนี้มามันจะนับเป็นหนึ่งนะครับผมพอเต็มแล้วเราก็กดใช้ได้เลยครับนี่โจมตีแบบธาตุปึ้มก็จะมีแอนิเมชันโจมตีซึ่งตัวละครพวกนี้มันก็จะตีกันไปเรื่อยเราไม่ต้องสนใจหรอกก็ตีตามเธอตรงนี้ซึ่งเรามาสนใจแค่ตรงนี้ครับผมเวลาพอมันต่อสู้ไปสักพักรู้สึกว่าน่าจะเป็นการจบ turn นะครับผมมันจะมีการสุ่มการ์ดตรงนี้ออกมาแล้วมันจะมีประมาณห้าวินาทีครับให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจเลือกว่าจะเอาการ์ดไหนอ่าอย่างเช่นเดี๋ยวผมขออนุญาตรอสักครู่นะครับผมให้การ์ดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเวลาการ์ดมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยทุกคนสังเกตตรงนี้ด้วยว่ามันจะมีการเก็บอ่า stack ธาตุนะครับผมเวลาเราจะใช้ combo ธาตุนะเก็บไว้ก่อนอ่ามาแล้วนะครับผมผมจะเลือกตัวนี้ซ้ำมาอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้กดใช้จะมีการอัปเกรดเป็นขั้นสองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เราก็แค่กดไปเลยนะมันจะเป็นการ์ดที่มันเลือกมาให้แล้วมันก็จะสะสมตรงนี้ครับถ้าเกิดว่ามีการซ้ำก็จะบวกกันบวกหนึ่งตีบวกสองตีบวกสามก็แล้วแต่นะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่งจะมีประมาณห้าวินาทีให้เรากดเลือกแต่ถ้าเกิดว่าเรากดเลือกไม่ทันจะเป็นยังไงมันก็จะมีการสุ่มออกมาให้อัตโนมัตินะไม่ต้องซีเรียสนี่คือรูปแบบ gameplay ของ Dragon Raja นั่นเองครับทีนี้มีอย่างอื่นไหมก็อย่างเช่นการเติมเงินผมบอกไปแล้วว่า เอ็กซ์ Game Pass นะครับผมคือผมได้ตัวหนึ่งจากตรงนี้เลยจริงๆก็อยากได้อีกสักรอบมานะ <laughs> ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยก็คือเติมดูดิผมได้ประมาณเอ่อเจ็ดร้อยสี่สิบหกนะครับผมไอ้ห้าสิบคูปองห้าสิบหยวนผมเล่นบีเทพมนะเนี่ยไม่เคยได้ใช้เลยนะก็มาได้ใช้ในตัวนี้แหละห้าสิบหยวนนะครับผมแล้วก็บวกอีกหกหยวนรวมๆแล้วก็คือผมได้เจ็ดร้อยสี่สิบหกแล้วคุณจะได้ตัว meta หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ปลดสามดาวอีกด้วยนะและนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยครบไปที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็นะครับผมได้อีกนะอ๋อไม่ใช่นะครับผมมันเป็นทางด้านของ skin นะครับผมรอบต่อไปเนาะแล้วก็นู่นนี่นั่นอุ้ยเพชรแจกค่อนข้างเยอะตอนนี้คือตู้มันยังไม่เข้าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีการเข้าตอนไหนหรือว่าผมดูไม่ออกว่าตู้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ <laughs> เอาเป็นว่ารอตู้กันก่อนนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมว่ามันจะมีการใช้เพชรกดสุ่มเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆคือให้ทุกคนเนี่ยทำการดองเพชรไว้เลยนะส่วนตัวพวกนี้ก็กดใช้เลยก็ได้นะครับผมแต่ไม่แน่นะบางทีแต่ก็ไม่แน่นะบางทีตู้กาชา limited เนี่ยอาจจะมีการใช้ตัวดีก็ได้ <laughs> แล้วก็จะได้แบบแบ่งๆกันใช้ระหว่างเพชรแต่ที่แน่ๆคือเพชรห้ามใช้เด็ดขาดนะครับผมตอนนี้เนี่ยยังไม่มีตู้ limited แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสุ่มตู้นี้ไปเนี่ยยังไงมันก็ออกตัวละครมั่วซั่วนะครับผมมันมีตัวละครเยอะตัวมันไม่ใช่ตู้ rate up เนาะผมก็เลยไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้เพชรสุ่มในตู้นี้ตรงนี้ก็จะมีบอก rate นะครับผมโดย rate ที่น้อยที่สุดใช่ไหมอุ้ยตรงนี้น้อยที่สุดเลยนะก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าใช่นะครับผมไอตัวนี้แต่ผมก็ยังไม่ได้ครับตัวละครตัวนี้ meta ก็ได้มาแล้วได้มาแล้วแล้วก็จริงๆอยากได้โจฮันซูตรงนี้ก็ meta เหมือนกันเรเนี่ยติด tier เอส นะครับผมไม่ สาม เอส แต่ว่าก็เก่งอยู่ดีนะก็อยากได้เหมือนกันครับแล้วก็จะมีตัวไหนอีกตัวนี้ก็ติด tier S เหมือนกันนะครับผมจีเซนะแล้วก็มีตัวอะไรอีกก็ดูตาม tier list ที่ผมทิ้งไว้ให้กันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองมากดกันดูดีกว่านะมีอีกประมาณยี่สิบตัวครับกดไปหนึ่งครั้งครับผมจังหวะนี้แล้วก็ลากการ์ด dragon มาครับผมขอออกตัวละครดีๆเอ้ยไม่ไม่ต้องขอหรอกมันการันตีแล้วเหลืออีกประมาณสิบเอ็ดครั้งการันตีโอเคนะครับผมมาดูกันว่ามันจะออกกี่ตัวจริงๆน่าจะออกแค่ตัวเดียวแหละมาการันตีแล้วนะครับผมปึ๊บ อ่ามาแล้วครับ เอส เอส อาร์ แล้วเป็นแบบนี้รู้สึกคุ้นคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตาไอเวนี่ออกมาอีกแล้ว <laughs> แพทซี่นะครับผมโอ้โห แทงผมมีปลดสอง สองตัวแล้วนะครับผมตัวที่ผมใช้อยู่แล้วก็ไอตัวนี้อีกไปกันอีกสักรอบครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ก็คอแล้วนะเปลี่ยนบ้างเหอะนะครับผมตัวมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันมาออกแทงวะเนี่ยปุ๊บได้ไหมน่าจะไม่ได้หรอกนะครับผมเพราะว่าเพิ่งได้ไปแล้วตัวหนึ่งมันจะช่วงแบบใกล้ๆการันตีมันถึงจะออกให้เอ้ยออกเฉยเลยว่าโอ้โห ต้องตัดเพาะนะครับผมมาแล้วเป็นใครเอ่ยเอ้ยหน้ากากตรงนี้ไม่เคยเห็น ชิบหายแล้ว ใช่ตัวกากเปล่าวะ ฮึบนั่นไงกูว่าแล้วต้องเป็นตัวนี้อ๋อ ยู ที ไอ เอส เหมือนกันนะครับผมก็ใช้ได้ใช้ได้นะแต่จริงๆผมได้ครบทีมแล้วแหละไม่น่าสุ่มหรอก เพ <laughs> ชรก็เก็บไว้เรื่อยๆนะครับผมรอทางด้านของตู้ limited เนาะเอาไว้เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากให้ผมรีวิวในส่วนตรงไหนอีกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยก็แล้วกันคลิปนี้นะครับผมมาบอกว่าโหลดผ่านทางด้านของแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ยมีทางด้านของการเติมได้หยวนแบบพาร์ทนะครับผมมันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยประหยัดได้ประมาณทั้งแปดร้อยโอ้โหก็เยอะอยู่นะครับผม ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละยังไงก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยที่ลิงก์ใต้คลิปเอาล่ะทีนี้ทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับผมหลังจากที่กดลิงก์ใต้คลิปแล้วดาวน์โหลดยังไงนะครับผมทางด้านของ Dragon Raja ใน เอ็กซ์ เซเว่น Game นะเขาบอกไว้ก่อนว่าคุณโหลดในแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันกับ Google Play Store หรือว่าคุณโหลดช่องทางไหนเนี่ยมันก็คือเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน add เพื่อนได้นะครับผมขั้นตอนแรกครับกดดาวน์โหลดไปเลยตรงนี้ใครที่เป็น iOS เนี่ยเวลากดดาวน์โหลดมันจะมีว่าให้ทุกคนเนี่ยกดแบบไหนก็สามารถทำตามได้นะครับผมอ่ะกดดาวน์โหลดไปหนึ่งทีครับโอเคจะได้ไฟล์ เอ พี เค มานะครับผมจากนั้นรอสักครู่ครับแล้วก็กด Open ไปได้เลยนะแล้วก็ทำการกดติดตั้งอันนี้เป็นทางด้านของแอปโหลดเกม เอ็กซ์ เซเว่น Game นะหลังจากที่คุณดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมก็กดเข้าไปหนึ่งทีเลยอ่านะครับผมกดเข้ามาแล้วให้ทุกคนเนี่ยทำการล็อกอินเลยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากล็อกอินก็ไม่เป็นไรนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยหาคำว่า Dragon Raja นะหรือว่าจะ search หาก็ได้ว่า Dragon Raja ในที่นี้เนี่ยผมจะกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็กดเปิดไปได้เลยครับแล้วก็ทีนี้มาถึงหน้าล็อกอินนะครับผมกดลงชื่อผู้เข้าใช้ด้วย Google ได้เลยนะครับผมจบแล้วก็ง่ายที่สุดครับจากนั้นก็กดเข้ามาได้เลยนะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับผมบอกว่าอ่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับผมเพราะว่าผมได้มีการ add เพื่อนเป็นพี่อาร์ตแล้วและก็สุดท้ายครับเกือบลืมไปเลยนะนั่นคือการแจกโค้ดเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันดีกว่าครับกดไปที่โปรไฟล์นะครับผมจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนไปที่โค้ดแลกเปลี่ยนตรงนี้เลยอ่ะขั้นตอนต่อไปเนี่ยคุณเห็นแถบลอยๆตรงนี้ไหมกดเข้าไปหนึ่งทีเลยครับกดไปที่สวัสดิการครับแล้วกดไปที่รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์นะครับผมปุ๊บและทำการกดคัดลอกและเอามาใส่ได้เลยนะครับผมโค้ดจะมีอยู่ประมาณนี้เนาะส่วนสำหรับใครที่ไม่ได้โหลดผ่านทาง เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ยก็จะทิ้งโค้ดไว้ให้อยู่ใต้คลิปกันละกันส่วนใครที่ใช้บนแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ยเราสามารถรับโค้ดได้ผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมกดคัดลอกแล้วก็เอามาวางนะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นประมาณเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ